สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์มณฑเกษตรทักโลครับวันนี้มายืนอยู่ในไร่อ้อยนะครับไม่แห้งเฉาไม่แห้งเหี่ยวเขียวสวยงามครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเกษตรกรครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับไร่อ้อยนะครับเกษตรกรที่ปลูกไร่อ้อยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าปุยก็แพงเนาะนะครับแล้วก็ราคาอ้อยก็ไม่ได้สูงนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอครับสวัสดีครับแนะนําตัวก่อนเลยสุทนาอินเรียอ้าวนะครับพี่สนเนาะตรงนี้อยู่ตาบลอําเภอจังหวัด ตำบลมหาราชอำเภอขิมลามลราชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขมลาลราชจังหวัดอุบลที่เห็นเราใส่เสื้อนาวนาวมาอย่างนี้อุณหภูม,มิหนาวมากครับท่านผู้ชมอุณหภูมิเท่าไหร่ครับตอนนี้1ิี่องศาสิบสี่องศาครับหนาวมากขนาดตอนเที่ยงนะตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับแล้วก็มีฝนตกมาด้วยนะครับเพิ่งตกมาได้กี่วันเองคนระัตกเมื่อคืนตกเมื่อคืนนะครับไม่มีฝนนะครับช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมาไม่มีฝนเพิ่งมีเมื่อวานนี้เองนะครับอ่ะตอนนี้ และไอที่เราเห็นทั้งหมดกี่ไร่ของพี่สน16ไร่สิบ16ไร่ใช่มยครับ,รบตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ 2, <S 2>, 2 <S เดือน2เดือนพันพันขอนแก่นพันขอนแก่นเสมอกันสวยงามมากเลยครับอ่าที่ถืออยู่นี้เอามาใช้ใช่ไหมเอามาใช้ครับาทาไมถึงตัดสินใจใช้กลุ่มปลิสาเหตุดีปุ๋ยแพงหรือไงปุ๋ยแพงประหยัดต้นทุนด้วยปุ๋ยแพงนะครับดังนั้นเกษตรกรก็ต้องหาทางเลือกและทางออกเนาะเพื่อที่จะลดการใส่ปุ๋ยเนาะนะครับ ทราบมาว่ารอบที่แล้วก็ใช้ใช่ไหมใช่ค่ะแล้วผลลัพธ์ของรอบที่แล้วเนี่ยนะครับได้อะไรบ้างยังไงได้อ้อยเยอะกว่าเดิมค่ะได้เยอะกว่าเดิมดน้ํานหนักดีน้ําหนักดีเนาะ,ะนะครับน้ําหนักดี่ะรอบนี้ตั้งใจเห็นบอกว่าตั้งใจจะใช้แบบเต็มที่เลยอ่านะครับพี่สนฉีดเองไหม,ะมะใช้เองไหมใช้เองฉีดเองเลยค่ะโอ้ดีเลยเนาะ <c oughs> ก็จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อเราด้วยะนะครับ ทําไมถึงตัดสินใจใช้กลุ่มปฏิทันโฟทีของเราครับประหยัดต้นทุนและได้ผลดีครับคิดว่าประหยัดต้นทุนได้ผลดีนะครับอ่าโอเคนะครับนะก็คิดว่าถือว่าเป็นทางเลือกทางออกที่ดีให้กับเกษตรกรกไร่อ้อยเนาะลดต้นทุนนะครับแล้วก็ผลผลิตเนี่ยได้แน่นอนแล้วคิดว่ารอบเนี้ยเราจะใส่ปุ๋ยมากขึ้นหรือน้อยลงฮะน้อยลงค่ะน้อยลงเพราะอะไรฮะ ก็จะใช้ปูทีขมพอจะใช้ปูดีปุ๋ยปุ๋ยมันแพงปุ๋ยแพงสู้ไม่ไหวแล้วตอนที่เกษตรกรเจอราคาปุ๋ยแพงฮะกท่ไร่ครับตอนนี้ทันสองค่ะโอ้โหราคาปุ๋ยแพงมากครับท่านผู้ชมอ่ะนะครับทางออกทางเรื่องของเกษตรกรครับที่ทําไร่ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันเนะครับไร่อะไรก็แล้วแต่หรือปลูกอะไรก็แล้วแต่ทางออกมาเรียบร้อยแล้วครับนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เลือกที่จะลดต้นทุนนะครับ นะครับแล้วก็ส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตได้จริงวันนี้ผมนัทวงศ์ทองกเกษตรสักโลกขอบคุณนะครับชาวร่อ้อยนะครับพี่สนของเราครับลาไปก่อนสสวัสดีครับ